เดินทางอีกไกล เอาน้ำอะไรครับ
เอาน้ำ มะลิครับ น้ำจัดมิน น่าชื่อจัดมิน ของ อินทนิน
จัดไป เดี๋ยวมาให้ สักครู่ ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับผม เดินทางครับ เสร็จธุระแล้ว
แพ้แล้วไปแพ้ ไปแพ้แล้ว ไปแพ้แล้วโอ้
โอ๊ยตกใจ ผู้ใดเนี่ย
เมื่อกี้ก็หล่ออยู่แล้ว ความหล่อหายหมดเลย ขอบคุณพระเอกซันครับ เอาละครับ
เสียงว่าดอกต่อให้สิกันตกใจมาบ้านมาเป็นใจมาเนี่ยอย่าเดินหรือว่าแต่นั้นคนนั้นที่สั่งมาสกินหัวใจที่นอนที่จึงมันเป็นก็จะเห็นจะไปหาก็ แต่วันแล้ว
รักที่เขามาปนน้ำตาล้นบนแห่งเขา เคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ห่าง หมดราคาในสายตาเจ้านั้นยังเริ่มจางนับว่าใครกล้าสักวันแต่ทำไมเธอแลงน้ำกันต่อกัน สัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม
ไปซื้อเราเขาล้านแล้วเนาะสงกรานต์คนกินเราเบียร์ดีขึ้นยังนี่
ลูกค้าเขาล่าลาย
เออ ได้เลยค่ะซอค่ะเดี๋ยวหนูไปเอามาให้ค่ะจัก2 ล้านไปเลยค่ะซอแต่ว่าก่อนที่เราจะไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ พาซอไปทำเล็บก่อนนะ
เป็นอย่างเล็บเป็นอย่าง
เล็บครบ
ไปกันไป
จังซี่เราเป็นสาวโสดปะไปเฮ้า
เดี๋ยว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  ก่อนสิไปนามาหลังก็ให้สั่งล่าเมียสักก่อนนะเนาะ
สิมาสั่งล่าอย่างกูบ่ได้ไปร่วมไปเลยแบบข้านี่
เออได้ก็ได้ลินดาน่ะไปจ่ายตลาดข้าวเดียว
ไอ้คิดหอดที่หลัง
แต่ยังเป็นคนหลาย
ในสั่งเศร้าอยู่เนาะ เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อพี่จ๋า
จ้าไอ้นะอาบน้ำหอมหาลินดาเด้อ เดี๋ยวลินดาสิมาหอมแก้ม
หิววันดอกลิ้นเป็ด
ไปรอเอื้อยไปเออ
หิวคนมีความรัก
ไปเฝ้ามา
พี่น้อง
ครับผม
อย่านอกลู่นอกทาง
ไม่เคยนอก
อย่าให้ซ้อนรุ้
ครับ
สู้สู้จน
เร็ว
ไปไปมันสีมืดมันสีคำเนาะ
ถ้าสู้นอกลู่นอกทางนี่สู้อยู่สู้อยู่แม่ว่าสิเกิดหยังขึ้น
ครับ
ถึงบนแล้ว เอ้ยก็ต้องตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนนั่นล่ะทุกผู้ชายนี่มันมักเจ้าสู่แม่นบ่อีแท้นี่
แม่นที่บอกซอ อีหลีมือน่ะหนูเห็นอยู่
อย่านะ
สิขอสู้